ไข่ขาวอักลากครับ นี่ครับขาวอักลากครับ ขาวอักลากเหมือนเดิมครับ ได้แล้วครับ อู้
หมดบ่หมดบ่
หมดครับ ยังคักเลยครับ ขาวอักลากครับพี่น้องครับ สุดยอด โอ้โห คุ้มค่าอยู่นะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ วันนี้เรามาในลุคมาดเข้มดูพันต้นเอาเลยนะครับไม่รู้จะไปยิงกับใคร <laughs> วันนี้เราจะไปแย่ไข่มดแดงครับเพราะว่าเราหาผึ้งมา2 วันแล้วขุดแห้วตลอดเลยนะครับ ไม่ได้เลยวันนี้เปลี่ยนแผนครับเราจะไปลุยมดแดงครับ ในป่า เดิม
หิมพานต์
ป่าหิมพานต์เดี๋ยวเราจะไปลุยกับพานต้นเช่นเคยนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเราจะได้ไหมไข่มดแดงครับวันนี้ ผึ้งมัน เหมือนจะหนีผมไปหมดแล้วนะครับหายังไงก็ไม่เจอครับมีแต่อยู่กับวัดกับ บ้านคนอะไรแบบนี้นะครับมันไม่ได้นะครับก็ เดี๋ยวต้องไปดูไข่มดแดงกันก่อนนะครับก็ เช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องหนุ่มบ้านโคกส่วนใครอยากพูดคุยกับพรานต้นก็แอดไปได้นะครับพรานต้นครับ Facebook ไปครับ ตอนนี้ก็เดินเข้าป่านะครับ เลาะหารังมดแดงไปเรื่อยนะครับ เจอเป้าหมายแรกแล้วครับ นั่นนะครับ โอ้นี่ครับ ยังไม่ทันได้แย่เลยไม่รู้มาจากไหน กัดแล้วครับ เดี๋ยวดูว่ารังนี้จะมีไข่หรือเปล่านะครับพรานต้นกำลังไปเอาไม้ ลุ้นกันครับพี่น้องครับกินมดแดงครับวันนี้ครับ พรานต้นบอกว่ารังแรกไม่คือนะครับ ไข่เล็กนะครับ มันก็มีไข่อยู่ครับพรานต้นครับแย่เลยครับ จริงครับ น่าจะได้อยู่ครับ เอามาเลยครับเอาลงมาเลยครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับมันพอมีนะครับพรานต้นบอกว่าไม่คือแต่ว่าผมรู้แล้วก็น่าจะได้อยู่นะครับ แต่สูงมากครับดูครับ สุดเอื้อม เฮ้ย เปิดศักราชรังแรก ได้แค่นี้ครับพี่น้องครับไปต่อครับ มาอีกครับพี่น้องครับ โอ้ถึงไหมครับเนี่ยพรานต้น สูงขนาดนั้น นู่นครับรังมดแดงครับ
เนี่ยทางตำเนี่ยทางสูง
โอ้ ทางต่ำก็น่าจะไม่ถึงครับคงต้องไปขึ้นต้นไม้ครับพรานต้นครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับ ผมไปหาไม้สั้นเพื่อมาแหย่รังต่ำนะครับ กลับมาอีกทีนู่นครับ อยู่บนต้นมะม่วง แกบอกเอาไม้ไปให้แกหน่อยครับ ไปครับ
ตัดเลย
ฮะ
ตัดสั้นๆ
เอาสั้นขนาดไหนครับ อันนี้มันเบานะครับ
ตัดเลยสั้นๆได้อยู่เนาะ
โอเคครับตัดไม้สักครู่ครับพี่น้องครับ เอาละครับแย่อยู่บนนู้นนะครับเดี๋ยวไปหามุมดูก่อนนะครับ
ตัด
รังบนไม่มีครับ
มีไหม
มันไม่อยู่ใต้รังนะครับ มันไม่เข้านะครับนั่นน่ะ
มันมีใครบ่
ผมมองไม่เห็นเลยครับไหนแย่อีกทีครับ
ไม่มี
เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งแย่นะครับ มีครับ อู้ ถุงมันไม่อยู่ใต้รังครับพานต้นครับ เอายัดเข้าไปอีกครับ บิดบิดมันจากหน่อย
เนี่ย
นั่นละ นั่นแหละครับลงข้างล่างหมด <laughs> ได้อยู่ครับได้อยู่ เอาขึ้นไปอีกครับดันมันขึ้นไปอีกครับ โอ้ยอย่าแห้งหลายครับลงรางหมดแล้วครับ
โอ้โห
รังบนไม่มีไข่ครับ
ทางเครื่องมีไง
ไม่มีโอเค เดี๋ยวไปดูไข่มดแดงกันครับ คว่ำซะเนาะ รังแรกอย่างเป็นทางการของเราวันนี้ครับพี่น้องครับ ไข่ขาวอักลากครับ
ว้าว
เดี๋ยวตัวออกก่อนนะครับ ก็ น่าจะได้กินอยู่ครับวันนี้ครับได้ก้อยอยู่นะครับ ขอปิ้งเป้งเลยนะครับ เดี๋ยวตัวออกสักครู่ครับ
โอ้ย
มาแล้วครับรังแรกอย่างเป็นทางการนะครับนี่นะครับ โอ้โหขาวอากลากครับไข่ทั้งนั้นนะครับนี่ครับตรงๆเลยครับ โอ้โหดูเอาเถอะนะครับ เหมือนมาเล่นสงกรานต์ครับ
อร่อยครับ
<laughs> อร่อยครับเดี๋ยวจัดอีกครับพี่น้องครับไปครับ มีรังต่ำอยู่นี้นะครับ ซ่อนมากๆเลยนะครับพันต้นครับ ถุงมันไม่อยู่ในแนวที่ ดีนะครับ ระวังมันไม่ได้ไข่นะครับ โอ้ ทรงไม่มีไข่ตรงเท่าไหร่ครับ
สมโหแม่มาเยว เดินเข้าสั้น
รังนี้น่าจะมีแต่ไข่เล็กๆนะครับ
ไปพัก
เดี๋ยวรอเอาลงมาดูนะครับนี่ครับดูเอาเถอะครับ จริงจังมากครับ อุ้ยมดแดงร่วงใส่ถอยก่อน เข้าตาแล้วครับ เอามาครับ ได้แล้วมั้งครับ โอ้ โอ้ไม่มีไข่ตรงเลย โอ้โห
นี่ครับ สุดยอดครับ
สุดยอดนะครับ มาเจออีกรังตรงนี้ครับ ผ่านต้นบอกว่าน่าจะขาวอากลากนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ ลองแย่ดูนะครับ โอ
โอ้ฟัง้เสียงครับ
เสียงบุโรโปป้าเลยนะครับ
เสียงอะไรครับ
เสียงไข่ครับ เราอยู่ใต้ต้นเกินไปเปล่าพันต้น
ใครหน่วยไปเลย
ไข่ใหญ่ครับเสียงโบรโบรปะนั้นนะครับ ผมว่าพานต้นนั่นแหละครับ จะหนาวครับ อยู่ใต้ต้นเกินไปครับ เมียนครับ อันนั้นยิ่งใต้ลมครับ สูงนะครับรังนี้นะครับ
ให้ใหญ่ไปเลย
เอาแย่ไปก่อนครับจะใหญ่จะน้อยเราเอาหมดครับ ใหญ่สิครับเสียงนึงโป๊ะโป๊ะปะนั้นนะครับ เอาให้หมดเถอะครับ แต่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับเหมือนมันเพิ่งขนไข่ขึ้นไป อยู่ในรัง หมดแล้วมั้งครับ เฮ้ย เอาละครับ โอ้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 ถอยก่อนครับ มาครับเอาลงมาครับ อีกครับ วางได้ไหมครับวางเลยครับมันค้างแล้วมั้งครับ โอ้โอ้ โอ้น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเทก่อนนะครับ มันกัดครับ เทแล้วนะครับก็พอที่จะขาวอากลากอยู่นะครับ ได้อีกหนึ่งก้อยเลยนะครับนี่ครับไข่มดแดงทั้งนั้นครับดูใกล้ๆเลยครับพี่น้องครับโอ้โห แจ่มครับ ไปเรื่อยๆครับวันนี้ครับ ขอสักโลแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัวออกครับ <laughs> มาครับรังที่สองอย่างเป็นทางการครับ ก็ได้ก้อยอยู่นะครับนี่ มือปืนที่ไหนมาแย่ไข่มดแดง <laughs> เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับพี่น้องครับโอ้โหนี่ครับไข่ตรงๆเลยนะครับ
ตรงครับ
นี่มือปืนแบกไข่มดแดงโชว์ไปครับ
อร่อยครับ <laughs>
โอ้ ไม่อยากให้เฮียเลยครับ โอ้มันจะเฮียแต่ว่า เหนื่อยครับพันต้น
โอ้เอวดีมากครับ <laughs> เย่ของพี่หนุ่มนะครับ
จะไม่ได้ฝั่งนี้นะพันต้น
<laughs> ออกไปเลยครับเย่อย่างเดียวครับ อย่าร้องครับอย่าร้องครับ <laughs>
โอ้ โอ้แม่จะใส่น้อกัดอยู่ไหน แย่ลงมาแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาดูว่ารังนี้จะ เป็นยังไงนะครับ โอ้ใกล้ถุงผมแต่ละ ใบไม้ออกก่อนนะครับพันต้นครับเดี๋ยวมันล้นออกนะครับ ขาวอักลาก ไอ้ที่มันร่วงก็ไม่เป็นไรครับพี่น้องเดี๋ยวมันเก็บขึ้นไปทำรังอีกนะครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยววันหลังมาถ่ายอีก
ประทัดได้ไหม
ไม่แย่อีกได้แล้วครับ อู้
หมดบ่หมดบ่
หมดครับ ยังคักเลยครับ
<sighs>
โอ้ โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ รังนี้ก็ขาวอากลากเหมือนกันนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับ ไข่มดแดง
ก็แข้งก็ขา
กัดหำครับ โอ้โห เดี๋ยวตัวออกสักครู่นะครับเดี๋ยวดูว่าจะได้ไข่เยอะขนาดไหนครับรังนี้ครับ โอ้โหขึ้นต้นไม้แย่เหนื่อยโอ้รังนี้จัดว่าสุดยอดนะครับแต่ดูนู่นนะครับพี่น้องครับ
เต็มตัวเลยครับ
แลกมาด้วยความเจ็บปวดครับตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะครับโลละพันแล้วครับเพราะว่ากัดเจ็บมากนะครับ
เต็มตัวเลยครับ
นี่ครับขาวลากครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับโอ้โหจัดไปยาวๆครับวันนี้ครับมดแดงล้วนๆลุยครับต้องขึ้นต้นไม้แยกแล้วครับพี่น้องครับมีรังเบ้อเร่ออยู่บนนู้นนะครับนั่นครับดำๆกลางจอนั่นนะครับ ใกล้ๆกับจุดเดิมที่เคยมาแย่รอบนั้นเลยนะครับ มันน่าจะขนไข่ที่ร่วงขึ้นไปแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูว่าจะ ได้ไหมนะครับ ขอให้ขาวอักลากครับ นู่นครับโดนกัดตั้งแต่ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับ ราคาตอนนี้พุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไข่มดแดงนะครับ น่าจะขึ้นไป 1,200แล้วนะครับไตรมาสนี้นะครับ โอ้เอาทางล่างก่อนนะครับพานต้นครับไม่แย่ทั้งตูดมันก่อนวะ ตูดล่างสุดพุ่นนะครับ อู้ เอาให้เบิดเด้อ คัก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  สุดยอดเลยนะครับกล้องไม่เห็นนะครับมันสูงมากเดี๋ยวรอตอนลงมาครับ ลงมาแล้วครับรังนี้ครับพี่น้องครับ
โอ้โหเท่าไหร่นี้
ขาวอักลากเหมือนเดิมครับ สุดยอดครับนู่นนะครับไข่ล้วนๆครับ นี่มันขนจากที่ร่วงขึ้นไปนะครับเนี่ย เดี๋ยวตัวออกครับ โอ้ แยกตัวออกแล้วนะครับก็นับเป็นรังที่3ที่4นี่เลยนะครับ ขาวอักลากครับพี่น้องครับ สุดยอด โอ้โหคุ้มค่าอยู่นะครับรังนี้ครับพันต้นขึ้นต้นไม้ เดี๋ยวเทครับแล้วก็ไปต่อนะครับพี่น้องครับสุดยอดครับ มืดหน่อยครับพี่น้องครับมาเจออีก2รังตรงนี้นะครับต้องขึ้นต้นไม้อีกแล้วครับ ว่าไม้แหย่เรามันสั้นนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะแหย่ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ ว่าจะไข่ขาวอักลากไหมนะครับ เดี๋ยวรอไข่ลงมาเลยนะครับถ่ายไปมันก็ไม่ถึงนะครับ พี่น้องครับ รอลุ้นครับ โอ้รังนี้ไม่คุ้มค่าครับพี่น้องครับได้ไข่ประมาณ10กว่าใบครับ นั่นเลยครับ <laughs> รังเบ้อเร่อ มันคงจะขนไข่ไปรังอื่นนะครับแต่เราไม่เห็นนะครับ ไปต่อครับ มาสรุปผลงานครับพี่น้องครับ ไปต่อฝั่งนู้นมันมีคนแย่แล้วนะครับก็เลยต้องหยุดครับ ก็ได้สวดถาดอยู่นะครับไข่มดแดงของเรานะครับได้ก้อยคนละก้อยอยู่ครับกับพรานต้นนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับ ถ้าพรานต้นไม่พาผมไปจับหอยต่อนะครับ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับแล้วก็พรานต้น Facebook แอดไปได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ก็แย่ไข่มดแดงได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ